หลอดไฟเรือนไมล์นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหลอดนะ มันเป็นแบบว่า หลอด ที ห้า ขายาวๆนะ นี้ เวลาเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ ดูจากข้างหลังนะครับ เห็นไหม นี่นะแกะขามันออกก่อน นี่ ผมน่าจะมีอยู่ อ่า มีด้วย นี่ครับ นี่นะ เอาขามันอ้าอ้าออกงี้ แล้วก็แทงขามันลงไป นี่นะครับ ใส่เข้ามาอย่างนี้ นะ เสร็จแล้วพับขา พับขาออก นี่ นี่ อ่ะ โอเค ไอ้สีเขียวๆเนี่ย มันเป็นปลอกของหลอดไฟนะครับ เราถอดปลอกออก
มาเปลี่ยนด้วยนะ
ฮะ
เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนไม่ขาดเอามาเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนด้วยเหรอ
หรือเปลี่ยนยกมันใช้เวลามันเนี่ย
ได้เดี๋ยวดูให้ อันนี้สวิตช์ไฟฉุกเฉินนะครับ ถอดนี้ออกก่อน สวิตช์ไฟฉุกเฉินมันจะเล็กกว่า น่าจะเล็กกว่านะ เดี๋ยวดูก่อนนะ อ่า จริงๆด้วย อันนี้หัวเล็กกว่า ไม่มีมั้งเนี่ย พี่ไออันนี้ไม่มี อันนี้หัวมันจิ๋วเลย
อ่าไม่เป็นไร
ไซส์ไซส์นี้ผมไม่มี
เออ
อันนี้มันเล็ก เห็นไหมอันนี้มันใหญ่ เห็นนะ นี่ไซส์นี้ไม่มี ไซส์นี้มันจะอยู่ในเนี่ยไอไฟฉุกเฉิน